สวัสดีค่ะ รถกระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะสี่ประตูให้ชมนะคะ รถกระบะ Toyota Vigo Champ สี่ประตูสีดำปี สองพันสิบเอ็ด เครื่อง สองจุดห้า VN Turbo ค่ะ สีดำเข้มดุดันพร้อมลุยพร้อมขับแม็กสวยยกชุดนะคะ สีสันดูดีค่ะ ภายในกว้างสะอาดด้วย เป็นสภาพแบบตามในรูปนี้เลยนะคะ หุ้มเบาะมาแล้วนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะทุกท่าน กระบะ Maxliner เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะคะ เป็นรถบ้านๆสภาพดีค่ะ แอร์เย็นนะคะ พร้อมใช้ ราคาคันนี้นะคะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย สนใจนัดดูรถหรือว่าต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนะคะ คุยเจรจาโดยตรงด้วยตนเองค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีก็ควรไปดูรถก่อนนะคะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมกับเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ